ที่ไปจันทร์นะคะจะปฏิบัติ
ที่ไปจันทร์
เจ้าค่ะ
ณเวลานี้ผ่านไปกี่วันแล้วแม่ชีไปอยู่ที่จันทร์
1 เดือนแล้วเจ้าค่ะ
1 เดือนแล้วเหรอ
เจ้าค่ะ
โอ้ ว่ามามีปัญหาอะไรคำถามคืออะไร
คือจะปฏิบัติตัวยังไง
กับใครอ่ะ
กับ สถานที่ตรงนั้นเจ้าค่ะ
ก็นักปฏิบัติเหมือนกับพระนั่นแหละทำตัวให้เป็นพระ
เจ้าค่ะ
ก็ต้องแบบว่า สำรวมกายวาจาใจ ทำอะไรก็ ระมัดระวัง
เจ้าค่ะ
นั่นแหละคือคิดว่าเราเป็นภิกษุณี แค่นี้เองอย่าไปคิดว่าเราเป็นชาวบ้าน
เจ้าค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เขาไม่อนุญาตให้เป็นภิกษุณีก็จริงแต่เขาไม่อนุญาต เฉพาะเรื่องของเครื่องแบบ แต่ใจเราก็ยังเป็นภิกษุณีได้
เจ้าค่ะ
เข้าใจเปล่า
ไม่สูงไปนะเจ้าค่ะคำนี้
ไปไหนนะ
ไม่สูงไปใช่ไหมครับคำนี้
สูงได้ไง มันมีแต่รัฐบาลพวกนี้ที่มันไม่รู้เรื่อง
ครับ
ไอ้พวกมหาเถระเขาไม่อยากจะให้ เขาไม่อยากจะคุมพวกพระผู้หญิง
ครับ
มันไม่รู้จะคุมกันยังไง
ครับ
ใช่เปล่าเขาก็เลยแบบว่า
เป็นของเรื่องกฎระเบียบด้วยใช่ไหมครับ
เอาเป็นว่าในเมื่อมันยุดไปแล้วยุติไปแล้วเขาก็เลยปิดกั้นเลยไม่มีภิกษุณีในเมืองไทยอีกแล้วคุณจะบวชคุณก็ไปบวชที่ประเทศไหนก็แล้วแต่แต่ในสงฆ์ไทยเขาไม่อนุญาต
ใช่
ไม่เป็นการยอมรับในสงฆ์ไทย แต่ก็ยังมีภิกษุณีบางวัดอยู่ใช่ไหมครับ
ภิกษุณีหรือว่าไอ้ อุบาสิกาบางคนเนี่ยนะ มันปฏิบัติดีกว่าพระภิกษุสงฆ์อีก ในเนื้อสมมติสงฆ์
ครับผม
เพราะว่าเขา ไม่เปิดโอกาสเพราะเป็นลาภสักการะไง
ลูกเคยเห็นแถวแถวทางเหนือหลวงพ่อบิณฑบาตตอนเช้าอย่างเงี้ย เป็นแถวเลยครับ
คือเขาจะไปบวชที่อื่นมาแต่ว่า สงฆ์ไทยเขาไม่ยอมรับ เดี๋ยวก็ไปตีเสมอเขา และบางทีก็มันมีทั้งของแท้ของเทียม
เจ้าค่ะ
บางคนก็อยากจะไปหาลาภสักการะบางคนก็อยากจะ คือมันไม่มีตัวนำจริงๆไง ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยพอใหญ่หน่อยปั๊บ เขาถ้าเป็นคนมีธรรมะจริงเขาก็ไม่ยุ่งกับคน แต่ถ้าบอกว่าบวชมานานหน่อยเขาก็อยากจะเป็นผู้ควบคุมดูแลผู้จัดการบางทีจัดการมันก็เป็นไปด้วย มานะที่ดีอีกแยกลำบาก เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ชุดอะไรเราทำใจของเรากายวาจาใจให้เป็นภิกษุณี
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ยิ่งกว่าพระเอกขอบอกอย่าไปคิดอะไรมากมาย
เจ้าค่ะ
เราก็ไปศึกษาก็ได้ พระพุทธเจ้าห้ามทำอะไรถ้ามีสติอย่างเดียวนี่นะ กี่ร้อยข้อกี่ล้านข้อมันก็มีปัญหาหรอก
สาธุเจ้าค่ะ
เราก็มุ่งสู่พระนิพพานไงเข้าใจเปล่า
ใช่เจ้าค่ะ
มันก็ต้องพิจารณาธรรมะไปด้วยใช่ไหมอะไรควรทำไม่ควรทำ
เจ้าค่ะ
เราไม่ได้บวชมาเพื่อเอาลาภสักการะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจหรอก
ใช่เจ้าค่ะ
ใครจะไหว้ไม่ไหว้เรื่องมันเราไหว้ตัวเราเอง
ถูกเจ้าค่ะคำนี้เลยเจ้าค่ะสาธุ
เข้าใจเปล่า
เจ้าค่ะ
โอ้ดีแล้ว คือ บางคนเขาก็มีทิฏฐิมานะฉันเป็นพระเธอเป็นชีอย่างงู้นอย่างนี้ ก็มีปัญหาคุณเป็นพระก็เป็นไปคุณทำดีเราก็ดูแลใช่ไหมแต่ว่าคุณธรรมอ่ะมันมีบางคนนะ
เจ้าค่ะ
มันน่ะ <coughs> เป็นฆราวาสด้วยแต่มันบรรลุธรรมก่อนพระ ภิกษุสงฆ์ในสมัยพุทธกาลอีก เพราะว่าจิตใจเขามันสูงส่งไงเขาก็ทำอาหารถวายพระ พวกพระก็ฉันเป็นพระนะแต่ว่ายังไม่บรรลุธรรมสักคน แต่ไอคนที่ทำอาหารถวายเนี่ยเขาเรียกอะไรว่า ไอ้พวก สีกาอะไรพวกเนี้ยที่แบบว่าดูแลพระสงฆ์องค์พระเจ้า เขาก็มีสภาพจิตสภาวะธรรมที่สูงเขาก็บรรลุธรรมบรรลุธรรมก่อนพระอีกเขาก็รู้ว่า พระองค์เนี่ย มีเรื่องอาหารสปายะแบบไหนพระองค์นี้ไงเขาก็รู้ด้วยจิตของเขาเขาเป็นพระเขาก็เป็นพระ บรรลุธรรมแล้วไง เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ไม่ต้องไปเรียกร้องสถานะอะไรหรอกมันวุ่นวาย
ค่ะไม่เอาเจ้าค่ะ อยู่แบบนั้นแหละเจ้าค่ะ
เราก็ถือว่าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ใช่ไหม
มีคำสั่งสอนเจ้าค่ะ
สติ
ของ
ก็คือ สติที่เรามี <coughs> ก็คือฐานะที่ยิ่งใหญ่
เจ้าค่ะ
ถ้าเราขาดสตินะ ถึงเราจะเป็นพระถึงเราจะไปเป็นภิกษุณีถึงจะเป็นอะไรก็ตาม มันก็ไม่ได้เรื่องหรอกคนขาดสติ
เจ้าค่ะ
พอเรามีสตินะ เราก็เป็นทุกอย่าง
เจ้าค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรเข้าใจยัง
เข้าใจ
สาธุมีอะไรอีก
จะถามว่าแล้วขึ้นป่าขึ้นเขาได้ไหมเจ้าค่ะตามหลวงพ่อไปนะคะ
คือได้หมดแล้วปีนต้นไม้ก็ได้ไม่มีปัญหาหรอกเลย
เพียงแต่มีสติจะเอาอะไรเจตนาอะไร
ไม่ใช่ก็ไปทำลานที่เขาแหละ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเรา มันไม่ได้เป็นภิกษุสงฆ์สมัยก่อนภิกษุสงฆ์มันก็อาจจะน่าเกลียดหน่อยนึง ว่าเฮ้ย ไปอะไรวะไปขโมยของต้นไม้เขากินเพราะว่ามันมีพวกแอบมาบวชไงเขาก็เลยแบบว่า คือพูดง่ายเอาเป็นว่าไม่อยากให้เป็นที่เสื่อมเสียเขาก็เลยมีกฎมีระเบียบ ทีนี้ เราก็คงไม่มีปีนเล่นหรอกมันเสียเวลาเราใช่ป่ะ
ไม่ปีนเจ้าค่ะแต่ขึ้นไปทำความสะอาดไปทำลาน
ทำได้ดิ
ค่ะ
ทำความสะอาดมันต้องทำอยู่แล้วไงหน้าที่ของพระเนี่ย เขาจะต้องมีการกวาดลานวัดแล้วก็ทำความสะอาด อุโบสถ แล้วก็ศาลาอะไรก็ทำไป
เจ้าค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไร
สาธุ
เรามีธรรมะเราไม่สนใจหรอกรูปแบบภายนอกถ้าคนมีธรรมะนี่นะ มันก็มีศีลโดยอัตโนมัติเราไม่ได้วัดกันที่ศีลหรอกบางคนก็เคร่งศีล ไม่ผิดนู่นไม่ผิดนี่แต่คุณธรรมในใจก็ต่ำ เขาเรียกว่าศีลปตะปามาส แบบเคร่งมากเลยพวกพระป่า เคร่งชิบหาย แต่ว่ามัน ไม่ค่อยมีเมตตาเท่าไหร่มันมีทิฏฐิมานะ
สาธุ
มันแบ่งชนชั้น มันไม่เห็นแบบว่าคือมันไม่คุยด้วยอะ
เอาแบบสบายสบายเจ้าค่ะ
อะไรนะ
เอาแบบสบายๆครับ
ทำแบบสบายสบายเจ้าค่ะ
ธรรมะไง
ครับ
ไม่มีอะไรอ่ะเรามีความเมตตาเรามีความรู้ ความพอดีความเหมาะสม
เจ้าค่ะ
เราไม่ได้ไปแอคหรอก เราดีจริงนะเขาต้องเคารพเราอยู่ดีแหละเราไปแอคเพื่อให้แบบว่าเอ้ยฉันรุ่นหนึ่งเบอร์สองอะไรมึงจำเป็น เข้าใจป่ะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เมตตาเมตตาพระเจ้าเขาก็เดินดินอยู่กลางป่ากลางเขาเขาไม่มีมาตรอะไรทั้งสิ้นเข้าใจยัง
เข้าใจค่ะ
ธรรมะ
สาธุ
เขาเรียกว่าเป็นของสูงคุณธรรมนี่เลย ศีลเนี่ยมันดี มันไว้ควบคุมคน
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าศีลที่แบบว่าเป็นไปเพื่ออวด เป็นไปเพื่อ เป็นเพื่อทำเรียบลาภสการะ เป็นไปเพื่อการแสดงออกความมีตัวมีตน ชั้นศีลคมนะชั้นศีลครบนะชั้นศีลละเอียด ไม่มี สภาพแห่งธรรมว่าควรจะรู้กาลรู้เวลารู้ความเหมาะสมรู้เหตุรู้ผล รู้จากสภาพอะไร
เจ้าค่ะ
เข้าใจป่ะเราต้องใช้ปัญญาด้วยเราอย่าไปใช้แต่ไอ้นั่นเลยเพราะว่าเราเน้นปัญญาไง คือ ไอ้นอกนั้นก็ประเภทแบบว่าเอามาข่มกันเอามาดูว่าเอ้ยฉัน สำนักนี้นะเว้ยเข่งนะเว้ยมึงเข่งก็เรื่องมึงไม่เกี่ยวกู เข้าใจป่ะ เอาแบบว่าทำสบายสบายเมตตาใช้ปัญญา
เจ้าค่ะ
อะไรเหมาะสมก็ทำอะไรไม่เหมาะสมเราก็ถือว่า เราไม่ยอมในสิ่งที่ไม่เหมาะสม
เจ้าค่ะ
นั่นแหละอยู่ได้อยู่กับหลวงพ่อมันอยู่ง่ายๆอยู่แล้ว
สาธุใช่เจ้าค่ะ
ไม่มีอะไร
หลวงพ่อง่ายเจ้าค่ะ แล้วสวดธรรมจักรอะค่ะหลวงพ่อ
ใครนะ
สวดธรรมจักรโยมสวดธรรมจักรชอบปิติเจ้าค่ะ
ชอบ
ปิติ
ก็ชอบก็ชอบไปก็สวดไปไม่มีใครว่า
ปิติเกิดตลอดอะค่ะ
เอาปิติเกิดมันก็เป็นขบวนการของความสงบแต่นี่เราจะไปค้างอยู่ที่ปิติทำไม
นี่แหละจะขอเลยตรงนี้เจ้าค่ะ
เลยแล้วก็อย่าสนใจมันเนี่ย
อ๋อถ้าเกิดแล้วก็
ถ้าเราบอกโอ้ยปิติแล้วว่าฉันปิติแล้วฉันปิติแล้วมันก็ค้างอยู่นั่นเนี่ย
นี่แน่จะขอตรงนี้เจ้าค่ะเพราะนานแล้วเจ้าค่ะ
ปิติช่างมันไม่สนใจ แล้วมันก็จะข้ามไปสุข สุขก็จะไปสุขก็ไปชิมนิดๆหน่อยๆ
เจ้าค่ะ
อย่าพูดง่ายเขาให้ชิมเขาไม่ให้ชอบ ชอบแล้วมันค้าง แล้วสุดท้ายก็ช่างมันเถอะสุขเสกเลยไม่เอางั้นน่ะ เป็นอุเบกขา
สาธุ
เข้าใจเปล่าเราใช้ปัญญาของเราเองเดี๋ยวเราจะไปเอาพระนิพพานเราจะไปเอาสุขทำไม
สา
เราจะไปเอาปิติทำไมมันพูดว่ามันสนุกดีตอนต้น เหมือนเครื่องเล่นมันสนุกทั้งวัน
นี่แน่อยากข้ามตรงนี้เจ้าค่ะ
อยากข้างไม่ไปสนใจมันเนี่ย
นานแล้ว นานแล้ว
ว่าปิติแล้วปิติแล้วโอ้ปิติแล้วปิติแล้ว
อืม
แล้วไปใส่ใจสนใจมัน ปิติแล้วก็ว่าปิติก็เห็นมีอะไรเนี่ย ปิติก็เรื่องธรรมดา เดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่มีคุณค่ามันไม่ได้ทำให้เกิด
สา
ปัญญาเราก็จะไปสนใจมันเข้าใจป่ะทิ้งทุกอย่างสัพเพธัมมาอนัตตา
เหมือนมากเมื่อกี้ มันจะเป็นอย่างเงี้ยบ่อยมากเลย
ไม่มีอะไร สัพเพธัมมาอนัตตา
เจ้าค่ะจะพยายาม
ธรรมทั้งหมดมันเป็นอนัตตาไม่มีอะไร
จะพยายาม
ครับ อ๋อครับ
มีอะไรอีก
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
เข้าใจป่ะเคลียร์เปล่า เข้าใจเปล่า
เข้าใจเจ้าค่ะ <laughs> น้อมรับคำสั่งสอน
สบายสบายธรรมะก็คือธรรมชาติ คืออย่าให้ไปอะไรอ่ะอย่าให้ไปแบบว่าเสียจุดยืน ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ทางสายกลาง เนี่ยเข้าใจยัง อ่อนไปก็ไม่ดีแข็งไปก็ไม่เหมาะ พอดีพอดีนั่นแหละ ปัญญาด้วยไม่ใช่ว่า <coughs> ไม่ใช่ทำอะไรก็ไม่ใช้ปัญญา
เจ้าค่ะ น้อมรับ
ดีละจะได้บรรลุธรรมชาตินี้เลย
สาธุ
อย่าคิดว่ามันยากนะ
สาธุเจ้าค่ะ
ถ้ามันทำถูกวิธีเนี่ยมันไม่ยาก
เจ้าค่ะ
แต่ถ้ามันทำผิดวิธีนะโคตรยากเลย เพราะว่ามันทำผิดอ่ะ จะไป เชียงใหม่แล้วไปขึ้น รถสายใต้มึงอะไรจะถึงวะ นี่ เชียงใหม่ก็ตายให้ตายก็ไม่ถึง
สาธุเจ้าค่ะ
ใช่เปล่า
สาธุ
ไปขึ้นสายเหนือได้แล้วก็
ไป ไปลงสงขลาลงสงขลา จะขึ้นในเครื่องบินสงขลา
สู่ไหงโกลกเลยมึงจะไปเชียงใหม่
ไม่มา
มา มีอะไร
สอง
เข้ามาใกล้ๆ
โอ้ แม่มาใกล้ๆทำไมถึงผูกพันกันนะจ๊ะ
เขาเป็นอะไรนะ
ผูกพันกันค่ะ
ผูกพันกันครับ
มันก็ไม่มีใครไม่เป็นญาติกันหรอกทุกคนที่เห็นหน้าเนี่ยมันเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็น เป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นสายเลือดกันมาทั้งนั้นแหละพระเจ้าเป็นคนบอกเองไม่ได้พูดเอง
สาธุ
เข้าใจเปล่าโลกมันใหญ่จะตายนะเมื่อมาเจอกัน <laughs> ปกติก็ไม่น่าจะเจอ
ใช่ค่ะเพิ่งเจอกันแล้วแบบ บอกไม่ถูกค่ะแบบอบอุ่นในใจอะค่ะ เหมือน
นั่นแหละเขาอาจจะเป็นลูกเธอหรือเขาอาจจะเป็นยายเธอมาก่อนก็ได้ มันมีนะไอ้ลูกเราบางทีมันอาจจะเป็นย่าเรามาก่อนก็ได้ไม่ <laughs> เราถึงกลัวมันชิบหาย ผูกพันมันไง อ๋อก็เป็นอย่างเงี้ยหมุนไปหมุนมา
เจ้าค่ะ
ก็ไม่เป็นไร ก็พากันปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ แต่สุดท้าย เราก็มีเมตตามีความปรารถนาดีแต่ว่าอย่าไปเป็นอะไรอ่ะเป็นเรื่องของความ อะไรอาวรณ์จนกระทั่งขาดเหตุเกินผล ประเภทแบบว่าเฮ้ยจะเป็นจะตายพระเจ้าเขารักลูกเขาจะตาย อ๋ออย่าคิดว่าเขาไม่รักลูกเขาไม่รักเมียเขานะ เขารักลูกรักเมียตายแต่ว่าธรรมะคือธรรมะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นไปในที่สุดเขาก็ต้องพ้นทุกข์ต่างคนก็ต่างแยกกันไปเข้าใจเปล่าตอนที่ยังอยู่ก็ทำดีใส่กัน ใช่ไหมดูแลเอาใจใส่ช่วยเหลือกันในที่สุดก็ต้องบอกกับตัวเองว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เรามาเพื่อที่จะมาตัดไม่ใช่จะมาต่อ ถ้าเรามาต่อเราก็จะไปพระนิพพานไม่ได้ เรามาเพื่อตัดแม้กระทั่งตัดตัวเองออกทิ้งด้วยเข้าใจยัง
เจ้าค่ะ
มันก็โหดอย่างนี้แหละธรรมะ แต่ว่ามันก็จะได้พ้นทุกข์ไง
ใช่
เดี๋ยวเป็นเธอเป็นลูกฉันอีกแล้ว กอดกันทั้งวันทั้งคืน
เริ่มกอดแล้วสิคะเนี่ย
ก็มันรักกันเนี่ยมันเป็นพี่มันเป็นลูกเป็นแม่กันเนี่ยมันอยากจะเห็นหน้ากัน
เริ่มกอดแล้วสิ เจ้าค่ะ
ปรารถนาดีเป็นห่วงกันได้แต่ว่าอย่าถึงขนาดแบบว่าผูกพันจนกระทั่ง เอาเป็นเอาตายเงี้ยมันก็
เจ้าค่ะ
เสียเวลาเราอีกอ่ะมันก็จะเราไปพระนิพพานไง พระนิพพานก็ถอนทุกอย่างออก ด้วยความเข้าใจไม่ใช่ถอนเพราะว่า ถอนทิ้งถอนขว้าง แต่ถอนเพราะว่ามันวางนะ มัน แล้วก็ปรารถนาดีต่อกันว่าขอให้บรรลุธรรม
เจ้าค่ะ
นั่นแหละมันจะได้ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด
เจ้าค่ะ
สาธุมีอะไรอีก
มีแล้วเจ้าค่ะ
พอแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอหลวงพ่อไปที่จันทร์เจ้าค่ะ
ไปสาธุ
หลวงพ่อเจ้าค่ะ องค์พระแม่นี้หลวงพ่อจะไปเชิญไปที่จันทร์ใช่ไหมเจ้า
ชายพวกนี้ไปเนี่ย
ค่ะ ก็คือวันนั้นคุณแม่เอาไปนี้ยังไม่ต้องมีใบสีใช่ไหมคะรอหลวงพ่อไปก่อนแล้วเราค่อยเอา
ไม่เพราะว่าไม่ทำได้เลยนี่
ใบสีไปใช่ไหมเจ้า
ทำไปเลยรับท่านไปเลย ชอบป่ะล่ะ
ชอบเจ้าค่ะ
ไม่ชอบจะได้เก็บไว้ที่นี่
ชอบเจ้าค่ะ
นั่นแหละ
พ่อแม่ก็บอกแล้วเมื่อวานนี่ไง
ใบสีใบสี
พระแม่เขาก็เมตตาแล้วไง
ค่ะ
เข้าใจป่ะ อันนี้ไปตั้งที่สูงๆไปไหว้เขานะเขาจะได้ดูแลคุ้มครอง
เจ้าค่ะ ฝากเรื่องวันที่ไว้สีเจ้าค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยว
แต่คุณแม่จะอุ้มไป ถ้าสีเทพสีพรมอ่ะ
เรียบร้อย
มีพระด้วย
หรอ
เอาว่ามามีอะไร
เข้ามาค่ะแม่มาค่ะ
1,000